สวัสดีครับ วันนี้รีวิวตัวอุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้ครับ เป็นอุปกรณ์ที่ช่อง SUPERTOMMO ของเราอาจจะไม่ค่อยได้ทำแนวนี้สักเท่าไหร่ครับ คือเป็นอุปกรณ์ gaming แล้วเป็นอุปกรณ์ gaming สำหรับพกพายิ่งน่าจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันมากขึ้นไปอีกครับ แต่ว่ามันก็เป็นจอที่ผมคิดว่าน่าสนใจครับ ก็เลยหามาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันครับ จอ gaming ของทาง ASUS รุ่นนี้ชื่อว่า ROG Strix XG17 ครับ ส่วนสเปคต่างๆ ก็ไล่มาตั้งแต่ที่เป็นจอขนาด Full HD ขนาด 17.3 นิ้ว มีขอบเขตสีที่กว้างถึง 100% sRGB แล้วก็ยังมีเทคโนโลยี Adaptive Sync มาพร้อมกับ Response Time ที่ต่ำถึง 3 millisec แล้วนอกจากนี้ครับ จอตัวนี้ยังมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยครับ แบตเตอรี่ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ 7,800 มิลลิแอมเอาเป็นว่าเดี๋ยวพงเช็คตัวเลขให้ดีๆ แล้วก็ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอตรงนี้ละกัน ฝาก editor ขึ้นให้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องระยะเวลาของการใช้งานครับ จอตัวนี้ถ้าชาร์จแบตเตอรี่เต็มสามารถใช้งานได้ที่ประมาณ 3.5 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราปรับความสว่างให้มากขึ้น ระยะเวลาคงใช้ได้ที่ 2.5 ถึง 3 ชั่วโมงราวๆนี้ครับ แล้วก็มีระบบ Quick Charge ครับ ก็คือเวลาที่เราชาร์จ 1 ชั่วโมง จะสามารถใช้งานได้ที่ 2 ชั่วโมงครับ การชาร์จใช้เป็นเทคโนโลยี Power Delivery หรือ Quick Charge ก็ได้ โดยที่พอร์ตด้านข้างเครื่องก็จะเป็น USB-C แล้วก็เวลาที่จะนำสัญญาณเข้ามาที่ตัวจอตัวนี้มีทางเลือกให้ 2 ทางครับ ทางแรกก็จะเป็นตัวพอร์ต USB-C เหมือนกันครับ อย่างเช่น MacBook Pro หรือว่าเป็นตัว iPad Pro สามารถที่จะส่งสัญญาณภาพแล้วก็เสียงเข้ามาที่หน้าจอตัวนี้ผ่าน USB-C ได้เลย แต่ในกรณีที่สะดวกเป็นสาย HDMI ก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อ HDMI เข้ามาที่พอร์ต Micro HDMI ที่ด้านข้างของเครื่องตัวนี้ได้เช่นกันครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง แล้วก็เป็นปุ่มที่จะคอยเอาไว้ตั้งค่าต่างๆของหน้าจอ นอกจากนี้ตัวจอตัวนี้ครับยังมีพอร์ตแบบ 3.5 มิลลิเมตรเอาไว้เชื่อมต่อหูฟังด้วย แล้วก็มีลำโพงด้านหน้าตรงนี้ด้วยครับ แต่ว่าเท่าที่พงลองใช้งานมา มันเป็นลำโพงที่มีกำลังขับแค่ 1 วัตต์ แล้วก็ด้วยขนาดของตัวจอที่มันไม่ได้หนาครับ มันไม่สามารถที่จะสร้างอะคูสติกได้ เพราะฉะนั้นเสียงที่ออกมาได้ก็จะไม่ค่อยมีคุณภาพที่ดีเท่าที่ควรครับ แล้วเรื่องเบสก็แน่นอนครับ เราคงจะคาดหวังเสียงเบสมาจากหน้าจอบางๆ แล้วก็เล็กๆ จากดอกลำโพงเล็ก ๆ แบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นพงก็จะแนะนำให้ใช้เป็นตัวหูฟัง น่าจะเป็นการตอบโจทย์ตรงนี้ที่ดีกว่าครับ นอกจากนี้หน้าจอตัวนี้ยังมีความพิเศษอีกครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือมันสามารถที่จะพกพาได้สะดวกครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่จะใช้ตัวฝาพับพับเข้ามาเป็นฐานด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกปรับองศาได้ครับ ตรงนี้เป็นระบบแม่เหล็ก ก็ถ้าเกิดใครเคยใช้ iPad ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีครับ สามารถที่จะพับแล้วก็ฟลิปปิดมาเป็น cover ด้านหน้าได้ครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานก็ค่อนข้างจะหลากหลาย สามารถใช้งานบนขาตั้งก็ได้ ซึ่งขาตั้งออกแบบมาได้ดีครับ สามารถที่จะปรับองศาหมุนทางซ้ายหมุนทางขวา หรือว่าจะปรับเพิ่มความสูงก็ได้ แต่ที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือ เวลาที่ใส่จอลงไปมันไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่ครับแต่สำหรับคนที่ชอบใช้จอแนวตั้งตรงนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนจอตัวนี้เป็นแนวตั้งแล้วก็สามารถใช้บนขาตั้งได้ด้วยเหมือนกันแต่ในส่วนตัวพงไม่ได้ใช้งานตัวจอในแนวตั้งเลยครับ แล้วก็เวลาวางบนขาตั้งมันก็จะโยกเยกไปมาอย่างที่พงพูดไปแล้วเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาพงเลือกใช้งานพงก็จะตั้งบนฐานแบบนี้นี่แหละครับ แล้วถ้าเกิดมันเตี้ยไปพงก็คงจะหาอะไรมาลองเพื่อที่จะปรับตัวหน้าจอให้อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นแล้วถ้าเกิดจะมาพูดถึงประโยชน์ในการใช้งานครับ หน้าจอตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 1 กิโลครับ ก็สามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก หรือในกรณีที่เราอาจจะมีบ้านกับคอนโด หรืออาจจะต้องย้ายจอไปที่ออฟฟิศหรือนั่งทำงานในหลาย ๆ ที่ โดยที่ต้องการที่จะใช้จอเดิมๆ ไม่ได้ต้องการที่จะปรับตัวหรือไม่สะดวกที่จะซื้อจอแล้วตั้งเอาไว้ที่ทำงานจอตัวนี้ก็น่าจะสร้างประโยชน์ให้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม หรือจะเอามาทำงานก็สามารถจะใช้งานได้ครับ ด้วยขอบเขตสีที่กว้างถึง 100% sRGB แล้วก็ยังสามารถที่จะ calibrate จอตัวนี้ได้ด้วยครับ เวลาที่เราต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็แล้วแต่ตัว cal หน้าจอก็จะ detect เจอจอตัวนี้เสมอครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งสีให้เที่ยงตรง แล้วก็เอาไปใช้ทำงานได้อย่างสบายใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับชมความบันเทิง เอามาเล่นเกม หรือว่าเอามาทำงาน ผมคิดว่าจอตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการหน้าจอเอามาไว้ต่อเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการทำงาน แล้วก็ยังสามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้ด้วยครับ แล้วนอกจากนี้ในกล่องก็ยังมีตัวเคสที่จะเอาไว้คอยใส่จอตัวนี้ แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนโดยที่จะเป็นการป้องกันหน้าจอตัวนี้ได้ด้วย แล้วก็ยังมีชุดจ่ายไฟแบบ power delivery มาด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้เครื่อง Mac หรือว่ามีชุดจ่ายไฟที่เป็น power delivery อยู่แล้ว สามารถใช้ร่วมกันได้เลยครับ จะได้ไม่ต้องแบกตัวอะแดปเตอร์หลาย ๆ ตัว ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นหน้าจอที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งครับ ถ้าเกิดใครสนใจยังไงเนี่ยเดี๋ยวพงจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างครับ คือถ้าจะให้พงสรุปเกี่ยวกับหน้าจอตัวนี้ พงคงต้องบอกว่ามันไม่ใช่หน้าจอที่คนทั่วๆไปอยากจะได้ละครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการหน้าจอในการที่จะพกพาไปด้านนอก ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือดูหนัง หรือว่าเอามาทำงานต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นจอที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ เพราะว่ามีแบตเตอรี่สามารถใช้งานในตัวได้เลย แล้วก็ด้วยระยะเวลาของการใช้งาน 2-3 ชั่วโมงด้วยแบตเตอรี่ ผมคิดว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานเวลาที่เราไม่มีตัวปลั๊กหรือว่าแหล่งจ่ายไฟเข้ามาให้ตัวจอตัวนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าเล่นเกมเนี่ยน่าจะใช้งานได้สบายๆเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิวของตัวจอ ASUS รุ่นนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดคิดว่ารีวิวนี้มันมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ยังไงพงฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พงกับพี่ทอมต่อไปหน่อยครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ